บทที่ห้าสิบหก ต้อมนั่งโนนให้น้าทูลนั่งนั่น ต่อไปให้น้าเต็มนั่งต่อ ต่อน้าเต็มให้เจ้าน้อยนั่ง ฉันนั่งนี่ พี่สินนั่งติดดิฉันนะคะ ระหว่างต้อมกับฉัน เดือนบอก ทุกคนรับคำแล้วไปนั่งตามที่บอก อุ๊ย ขอต้อมนั่งแทนที่แม่ดีกว่าค่ะ อยากนั่งใกล้เจ้า แม่มานั่งที่ต้อมนะคะ ลูกสาวพูดขึ้นมาพร้อมกับลุกไปยืนที่เก้าอี้มารดา แหม ยีหนูนี่ละยุ่ง คุณนายเดือนบ่น แต่ยิ้มแก้มแทบแตกด้วยเอ็นดู โธ่ คุณแม่ขา ลูกสาวออดออดเอียงคอ ชะไม้ชายตามอง ตกลงจ้ะตกลงจ้ะ แม่คุณ คุณนายลุกให้ที่ลูกสาว ขอบคุณค่ะ ต้อมกราบขอบพระคุณคุณแม่ เธอกราบกับอกมารดา แล้วนั่งลงอย่างร่าเริง อย่ามาทำปากหวานเลย แม่คุณ แน่ กับข้าวของชอบเธอทั้งนั้นแหละ เดือนชี้ชวนลูก แหม ดีจังค่ะแม่ ต้อมอยู่โรงเรียน ไม่ได้รับประทานเลย เด็กสาวตอบ กินให้มากๆเถอะลูก พนอลูกสาวเต็มที่ เจ้ายอดขวัญคะ เออ ไอ้ใหม่ ตักข้าวสิ เราเนเซอร์ ต้อมเรียกชายหนุ่ม แล้วหันไปดูเด็กรุ่น ผู้ยืนมองปรงอนิจจังอยู่ ไอ้หนู ไม่ต้องโต้ตอบหรอกนะ แกน่ะ มันปากคัน อะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องตอบ ยอดขวัญเห็นในตาของไอ้หนูเป็นมันขวับ ก็ดักคอเสียก่อน ไม่ตอบไม่ได้ มันจะตายลงไปให้ได้ ฮะ เจ้ารู้ใจผมเหมือนกันนี่ฮะ ไอ้หนูหัวเราะชอบใจ ไม่ต้องพูดมาก ตักข้าวไปทุกๆจาน ยอดขวัญสั่ง ฮะ ไอ้หนูตักข้าวใส่จานเวียนไปทุกคน พอถึงวิทูลก็โดนทัก ไอ้หนู คืนนี้ตกกุ้งกันไหม เขากระซิบพูดกับเด็ก เอาสิฮะ ที่ไหนล่ะฮะ ผมชอบ ผมตกเก่งนะฮะ ไอ้หนูพูดพร้อมกับอวดตัวเอง ที่เรือนั่นแหละ ตกลงนะ สองทุ่มครึ่ง วิทูลตอบ ฮะ สุทัศน์รับคำ นี่ สองคนนั่นพูดอะไรกันน่ะ เสียมารยาทเหลือเกิน ไอ้ใหม่ ตักข้าวเร็วๆ แล้วไปรินน้ำเย็นมา เดือนดุ ฮะ ไอ้หนูรับคำคุณนาย พร้อมกับเดินไปที่โต๊ะวางถ้วยแก้ว ไอ้หนูนี่ ชื่อใหม่เหรอ สินทองถามอย่างสงสัย เขาคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นหน้าเหมือนๆอย่างนี้ที่ไหนมาแล้วสักแห่งหนึ่ง ผมชื่อสุทัศน์ครับแต่โดยมากเรียกว่าไอ้ใหม่เพราะผมเป็นคนมาอยู่ใหม่ฮะ ไอ้หนูเอาแก้วน้ำมาวางพร้อมกับตอบอย่างร่าเริง อ้อชื่อสุทัศน์ ทัศน์ สินทองทวนคำ เอ๊ะอะไรกันครับพี่สินอะไรกันเดือนถาม เปล่าเปล่าฉันลองไล่ชื่อดูน่ะสุทัศน์แล้วก็สะกดแตกต่างกันแค่ไหนหรือไม่อย่างไร สินทองตอบ อ้อ เดือนพยักหน้า เห็นหน้าเด็กคนนี้แล้วคิดถึงเจ้าแสงคำ สินทองว่า เอ๊ะ อะไรกันฮะเจ้าแสงคำทำไมฮะ ไอ้หนูเดือดร้อนใจ ใจไม่ดีตั้งแต่เขาท่องชื่อเธอแล้วแต่มั่นใจว่าตนเองไม่เคยรู้จักเขาเขาจะรู้จักเธอได้อย่างไร อะไรนะฮะเจ้าแสงคำอะไรฮะ วิทูลถามขึ้นอีก คุณวิทูลใช่ ใช่ถูกแล้วฮะไอ้หนูพยักพเยิด เจ้าแสงคนนี้นะเหรอ วิทูลถามไอ้พ่อสื่อ ใช่ฮะไอ้หนูตอบ ทำไมฮะคิดถึงเจ้าแสงคำทำไมครับคุณศิลป์ ยอดขวัญถามขึ้นบ้าง เจ้าแสงคำสวยมากสินทองตอบ ครับแกสวยจริงๆยอดขวัญรับ ไอ้หนูนี่ก็หน้าตาสวยเห็นแล้วทำให้คิดถึงคนสวยๆสินทองพูดเป็นในๆแต่ผมเองว่าสวยสู้เมืองนนท์ไม่ได้หรอกครับ ยอดขวัญว่า ผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันเขาสวยจริงๆนะ สินทองหัวเราะ ครับ ผมเห็นว่าสวยเกินเจ้าที่ว่าสวยนั้นอีก ยอดขวัญพูดต่อ เจ้าเคยเห็นคนสวยอีกคนไหม สินทอง สินทองถาม ใครครับเจ้าหนุ่มถาม เขาชื่อทัดดาวลูกสาวคุณนายจิตตรี สินทองว่า อ๋อผมเกลียดที่สุด ยอดขวัญตอบ เอ๊ะทำไมครับเขาสวยแน่ไปเลยนะเจ้า ผมยังไม่เคยเห็นแต่รู้สึกรังเกียจที่สุดในบรรดาผู้หญิงทั้งหลาย เขาพูดซ้ำหวังว่าคงเป็นเรื่องเฉพาะตน สินทองกล่าว ใช่ครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัว ชายหนุ่มชาวเวียงพิงตอบ เอแปลกเขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักและวางตัวดีนะ สินทองทวง คุณสินเคยรู้จักเขาเหรอครับ เปล่า ผมไม่เคยรู้จักเขาหรอกแต่รู้จักคำบอกเล่าเสียจนแทบจะขึ้นใจ ใครๆจะให้ไปดูลูกสาวคุณนายจิตตีคุณนายจิตตรี ไม่รู้ว่าไปดูทำไม เขาเล่า อุ๊ย เขาจะเป็นแม่สื่อแม่ชักเนี่ยสิคะ ทำไมไม่เป็นไปเสียหน่อยล่ะครับพี่สินจะได้ให้รู้จักนางฟ้านางสวรรค์ซะหน่อย เดือนขัดขึ้นกลางคัน อะไรครับคุณนาย ยอดขวัญขัด อ๋อ ขอโทษ เวลานี้เขาเป็นแม่เลี้ยงของเจ้าแล้ว ขอโทษเถอะค่ะ ที่ลืมไป พูดรุนแรง เดือนขอโทษ ไม่เป็นไรมิได้ แต่ใครจะให้คุณนายพูดอะไรก็คิดเสียหน่อยก่อนครับ ชายหนุ่มกล่าวเรียบๆ อุ๊ย เจ้าขา ขอบคุณที่เตือน เดือนกล่าวอย่างรับผิด อะไรคะแม่ ต้อมไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรกันคะ ต้อมกล่าวขึ้นบ้าง ไม่มีอะไรหรอกลูก คือว่าแม่จิตรีนั่นน่ะ เขาแต่งงานกับเจ้าพ่อของเจ้า ทำให้เจ้าต้องละเหเร่ร่อนออกมาจากคุ้มอย่างนี้แหละ แม่ไม่ชอบหน้าของนางคนนั้น มันเป็นคนสวยจ้ะ แต่นี่นิสัยเหลวไหล ชอบเล่นการพนันเป็นอาจิน จนผัวเก่าเขาไล่ออกจากบ้าน เดือนกล่าวให้ลูกสาวฟัง ไม่มีใครเห็นหน้าไอ้ใหม่ว่าซีดแค่ไหน เออ ไม่ใช่หรอกฮะ คุณนายจิตรีแกออกจากบ้านไปเองเพราะผัวทรยศ ไปเก็บดอกหญ้ามาแซมผมต่างหากฮะ ไอ้หนูกล่าวกลางป้อง ไอ้ใหม่ เอ็งอย่ามาเสือกไม่เข้าเรื่องหน่อยเลยนะ เดือนหันไปตวาด ขอประทานโทษฮะ เออ คุณนายต้องการเติมข้าวสักหน่อยไหมฮะ ไอ้หนูแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าตนทำอะไรผิด ไม่ต้อง โน่น ไปทางคุณวิทูลโน่น รู้ไหม มองดูเสียบ้างสิ เดือนไล่ให้ไปทางน้องชายตน ไอ้หนู พอแล้ว เดี๋ยวพุงฉันแตก ว่าแต่พี่เดือนน่ะ ฮะ เติมเสียหน่อยหมดจานแล้ว วิทูลว่า ไม่ต้อง ข้าตักของข้าได้ ดีไม่ดี เดี๋ยวจะเอายาพิษมาใส่ข้า ข้าไม่โง่หรอกวะ เดือนกล่าววาจาหยาบ ขึ้นอย่างลืมตัว ด้วยความโมโห ที่ไอ้หนูว่าตัวเป็นดอกหญ้า ทุกคนเงียบกริบ โธ่ คุณนายฮะ ผมไม่มีเจตนาร้ายอะไรต่อคุณนายเลยเชียวฮะ ไอ้หนูกล่าวออกตัว ใครจะไปรู้ใจเอง เดือนตาเขียวเข้าใส่ เจ้าผมสิฮะ ทราบ เจ้าของแกเหรอ ไอ้บ้า เจ้าคะ ควรจะลงมือลงไม้ สอนจอมทะลึ่งของเจ้าเสียบ้างเถอะค่ะ เด็กไม่อยู่ส่วนเด็ก ทะลึ่งก็ปานนั้น เดือนฟ้อง นายใหม่ ขอข้าวหน่อยสิ เต็มดวงกล่าวเป็นคำแรก นี่ฮะ คุณเต็มฮะ ไอ้หนูบริการอย่างเต็มใจ ขอบใจ เออ นี่เราหายเจ็บดีแล้วเหรอ ฉันดูแกยังเหลืองๆอยู่นะ เต็มดวงถามอย่างกรุณา พี่สาวค้อนตาแทบกลับ เพราะเห็นน้องสาวจะทำคะแนนนิยม โอ๊ย ผมหายแล้วครับ เรื่องขี้ผง ไอ้ขี้โม้มาอีกแล้วไอ้เบือกเอ้ยไอ้เบือก ยอดขวัญหัวเราะขัด นี่ท่านทั้งหลายค่ะโปรดฟังทางนี้หน่อยค่ะทำไมถึงไปสนใจเด็กชั้นต่ำก็ไม่ทราบค่ะฟังทางนี้ดีกว่าต้อมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ต้อมกล่าวดังๆทุกคนหันมามองอย่างสนใจ ต้อมจะออกจากโรงเรียนมาอยู่บ้านค่ะ เธอว่า ยายหนู แม่อยากให้ต้อมเรียนต่อมหาวิทยาลัยในลูก เดือนตกใจ ไม่ละค่ะต้อมขี้เกียจท่องการบ้านแล้วล่ะสู้อยู่บ้านเป็นแม่บ้านให้แม่ไม่ได้ทั้งสบายทั้งโก้หรูหรา เด็กสาวกล่าว อย่าให้หงปีกหักนะยายต้อม วิทูลกล่าวขึ้นมาบ้าง โอ๊ยนายวิทูลอย่ามาพูดให้ยากเลยต้อมเป็นผู้ใหญ่แล้วต้อมต้องเป็นผู้ดูแลรักษาบ้านช่องเรื่องการทำมาหากินต้องเป็นฝ่ายชายเขา ต้อมเถียง แม่แก่แก่แดดแก่ลมเท่านั้นไม่สุกไม่หวานเลย น้าชายประมาท น้าเต็มอิจฉาฉันฉันรู้ เอาเถอะต้อมเมื่อลูกอยากอยู่กับบ้านจริงๆก็ตามใจแต่ทว่าต้องทำงานการเป็นแม่บ้านแม่ช่องให้ดีด้วยนะเดือนตามใจ ค่ะลูกทำได้เรื่องเล็กเช้าขึ้นก็ดูแลคนกวาดถูบ้านเย็นลงดูยายมาหุงข้าวเท่านี้นี่คะไม่เห็นยาก ต้อมตอบยิ้มหวาน ผมดีใจที่คุณรู้สึกเช่นนั้นผมเองก็ชอบชีวิตอยู่กับบ้านถ้าหากบ้านดีผมก็ไม่มีออกไปไหนหรอกฮะ ยอดขวัญกล่าวขึ้นบ้าง วิเศษเลยเอ๊ะไอ้ใหม่เอ็งมายืนจ้องทำไมอยู่ฮะ ต้อมตวาด ผมมองดูก็ไม่ได้เหรอฮะ ไอ้หนูถาม ก็เอ็งค้อนเอาค้อนเอาเด็กสาวว่า เปล่าเลยผมเปล่าจริงๆไอ้หนูปฏิเสธ ไม่ได้ฉันห้ามแกมองเด็ดขาด ต้อมห้าม ฮะ ให้ทราบไว้จะได้ไม่มองฮะ ไอ้หนูไม่มีลดละ หน่อยๆมาทำค้อนผู้ชายอะไรค้อนก็เป็น ผมเห็นคุณค้อนผมผมก็ทำตามบ้างสิครับจะได้หายกัน ไอ้หนูหมื่น บ้าคนบ้า ฮะ คนดีคนดีไอ้หนูตอบ นะ แม่ขา ดูดูมันกำเริบมาทะลึ่งกับต้อม เด็กสาวฟ้องแม่ ไอ้ใหม่เดี๋ยวแม่เคี่ยนหลังขาด เปล่าฮะผมไม่ได้ทำอะไรนี่ฮะ พอพอขนมพอสมกับน้ำยาล่ะ ได้คู่ดีกันเหลือเกินอย่างนี้แล้วก็รับรองได้ต้องทะเลาะกันมีเรื่องกันตั้งแต่เช้าเย็นเย็นทุกวันละ วิทูลตัดสิน โอ๊ย จ้างต้อมก็ไม่อยากแยแสด้วย ไพร่สารเลวอย่างเนี้ย ต้อมในตาวาว ไอ้ใหม่ มึงอย่าทะลึ่งกับลูกข้านะ กระบาลแยกไม่รู้ตัวนะ จะบอกให้ เดือนเอ่ยขึ้นบ้าง สุทัศน์ พอที นี่ฉันหนวกหูมานานแล้ว พอกันหรือยังฮึ นี่ เอาโถข้าวมาวางไว้เนี่ย แล้วแกกลับไปอยู่ที่อยู่เดี๋ยวนี้ ไปคิดดูให้ดีว่า วันนี้แกทำอะไรบ้าๆไปบ้าง เดี๋ยวฉันจะกลับไปคิดบัญชีกับแกเอง ยอดขวัญห้ามเด็กของตน ฮะ งั้นผมไปนะฮะ เจ้าจะไปทำอะไรกับมัน ต้อมถาม ลงโทษให้มันเข็ดเสียบ้าง ใจดีกับมันมากนัก ชักจะลาม เจ้าคะ จะทำอะไรแล้วก็คิดให้รอบคอบเสียก่อนนะคะ ไม่งั้นเด็กมันจะเสียใจ เกิดเตลิดเปิดเปิงไปเสียอีกแล้วก็แย่เลย เต็มดวงทักท้วง โอ๊ย มันจะหนีไปไหน เดือนค้อนน้องสาว มันมีที่ไปฮะ มีหลายแห่งทีเดียว ยอดขวัญตอบแทน งั้นเหรอ มีหน้าเล่า มันถึงจองหองนัก เดือนค้อนเด็กอย่างเกลียดชัง ฮะ นิสัยมันเสียมาก เรื่องจองหองพองขนนี่ ยอดขวัญรับ โถ ก็ยังอุตส่าห์เลี้ยงไว้ได้ตั้งนานไป ไปเสียก็ดีแล้วล่ะค่ะ เดือนว่า ต้อมก็เกลียดหน้ามันมากมาก ลูกสาวผสม สงสัยว่าใครจะคอยเป็นคนรับใช้แม่ต้อมได้ทันใจล่ะ ทีเนี้ย เต็มดวงถาม โอ๊ย เขาว่าเขาทำได้ไงล่ะ วิทูลตอบแทน เหรอคะ วันนี้เขาเก่งแน่ไปเลยน้องเต็ม พี่ชายตอบน้อง ทำไมคะ เต็มดวงถามพี่ชาย นี่ กินกินเข้าไปเถอะ เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวบ้านพี่สินกัน เดือนชวนพูดถึงเรื่องอื่น เขาว่าพี่จะเอาไอ้หนูทูลไว้หัวเป็นพ่อ วิทูลเล่าให้น้องฟัง อุ๊ย พูดอะไรน่ะ เดือนไม่เชื่อ จริงฮะ ไม่เชื่อพี่เดือนลองถามเขาสิ หรือว่าเขามาบอกพี่เดือนเป็นอย่างอื่นไปแล้วล่ะ อ้าว ไหนเมื่อกี้ต้อมบอกว่า เธอว่าเขาเป็นไพร่บ้าบอต่างๆไงล่ะ พี่สาวถาม ก็ว่าไอ้หนูเป็นพ่อผม ผมก็ต้องว่าบ้างล่ะ ว่าไพร่เท่านั้นถึงจะได้พูดได้ น้องชายตอบ ว้าย โกหก ไม่จริงค่ะ คุณแม่ ไม่จริง ต้อมปฏิเสธ แกนี่ นอกจากนิสัยเย่อหยิ่งจองหองแล้ว ยังมีพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยอีกหรือ เอาเถอะ ไหนๆ ก็ล่วงมาเลยมาแล้ว ขอให้พี่เสียทีเถิด เดือนตกลงในที่สุด ก็ได้ สำหรับพี่ผมยอมให้ทุกอย่าง แต่การทุกอย่างย่อมมีการอิ่มตัวในวันหนึ่งนะฮะ และแก้ไขไม่ได้แน่ๆ ถึงจะต้องเปิดเผยขึ้น น้องชายตกลง ขอบใจมาก พี่สาวพูดเสียงไม่แจ่มใสนัก ต้อมใช่ไหมลูก เดือนถามเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ใช่ค่ะ คุณแม่ ลูกสาวกระซิบตอบ เข้ามานี่สิ เป็นยังไง มีหวังไหมลูก เจ้าน่ะเหรอคะ ลูกสงสัยว่าเขาจะมีอะไรอยู่ในใจนะคะ จะมีอะไร ก็แม่เต็มนั่นแหละ อ๋อ งั้นเขาก็รักนะเต็มจริงๆ ลูกสาวค้อนคม ก็ใช่นะสิ เอ งั้นเหรอคะ งั้นจะทำยังไงกันดีล่ะคะ ลูกก็เรียนเก่ง ฉลาดเฉลียวดี ลูกก็ต้องคิดเอาเองบ้างสิ แม่น่ะมันเป็นคนไม่ได้เล่าได้เรียน ทำอะไรก็มักไม่ค่อยทันคน เดือนว่า แต่แม่จัดระเบียบการเงินเก่งนี่คะ เรื่องนี้ต้องยกตัวเองหน่อย แม่ว่าแม่เก่งการวางแผนอย่างลูกพูด นั่นสิคะ ต้อมนึกแล้ว นี่ ลูกต้อม ต่อไปนี้นะ หนูอย่าไปทำดุร้ายกับไอ้ใหม่มันเลยนะ เดี๋ยวเจ้าเขาจะโกรธแทนคนของเขา แม่สอน ค่ะ ต้อมจะทำเป็นคนดีกับมันก็ได้ค่ะ หากแม่มีความเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เจ้าน่ะ เขารักไอ้ใหม่นี้มากนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปก้าวร้าวกับมัน ทำเป็นดีๆกับมันไว้ ได้ค่ะ ต้อมจะทำเป็นรักกับมันยังยังก็ยังได้ อะอะ มันจะมากไปนะลูกนะ อ้าว ก็จะได้สมบทดีไงคะ เอ๊ะ ก็ถ้าเผื่อเจ้าเขารักลูกล่ะ ก็วิเศษสิคะ เขาจะได้เตะมันออกไปจากบ้านเร็วๆเข้า แค่นั้นเอง เขาจะเข้าใจลูกผิดนะสิ มารดาเตือน โถ ก็แม่อยู่ทั้งคน ก็บอกให้เขาเข้าใจสิคะ แม่ก็ เออ เออ เอามันให้อยู่หมัดเทียว ทำให้มันหลงรัก พอมันมาทำตาม พอมันมาทำท่าจะลวนลาม เราก็เอะอะขึ้นฟ้องเจ้า ดีไหมลูก ดีค่ะ ดีทีเดียว ลูกสาวรับ งั้นก็ตกลงตามแผนเดิม เอาล่ะ ลูกไปนอนได้ แม่จะนอนละ ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่ จ้ะ ราตรีสวัสดิ์ ลูกรัก คุณเต็มครับ สินทองเรียกเบาๆ หญิงสาวผู้นั่งอยู่ใต้ต้นลำดวนสะดุ้งใจ อุ๊ย คุณสิน ครับ ผมเอง เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นขับรถออกไปแล้วนี่คะ และยังบอกกับพี่เดือนว่า มีธุระร้อนจนจะพาไปเที่ยววังกุหลาบไม่ได้ไงคะ หญิงสาวถาม คนเราเมื่อถึงโอกาสก็ต้องพูดปดบ้าง เขาตอบหัวเราะ โอกาสอะไรคะ ก็วันนี้คุณเต็มมีกิริยาไม่เหมือนก่อนเลย จะไม่ให้ผมสงสัยได้ยังไง ผมคิดไม่ตกว่าผมทำอะไรให้คุณโกรธครับ สินทองถาม เปล่าค่ะ ฉันไม่ได้โกรธคุณสินทองเลย ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่คะ ฉันเป็นคนเปลี่ยนยากค่ะ คนเขาไม่ค่อยชอบกันหรอก หญิงพอ ผมไม่เข้าใจ เออ เจ้าเขาขอคุณแต่งงานเหรอครับ ผมจะได้ขอแสดงความยินดีกับคุณเสียเดี๋ยวนี้เลย ชายหนุ่มเดา เปล่าค่ะ เจ้าไม่เกี่ยวเลย เต็มดวงตอบพร้อมๆกับสบตาอย่างสุจริตใจ เอ ผมก็ไม่ได้ทำให้คุณโกรธ คุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เจ้าก็ไม่เกี่ยวข้อง งั้นก็เกี่ยวกับยายต้อม สินทองพูดต่อ ต้อมเป็นสิ่งประกอบค่ะ ที่ทำให้แลเห็นว่าตัวของฉันเหมือนกาฝากเกาะกินข้าวของเขา เต็มดวงปฏิเสธ เด็กคนนี้ใช้ไม่ได้เลย เท่าที่รู้จักเพียงประเดี๋ยวประดาว ดูแกเป็นเด็กแก่นแก้ว เอาแต่ใจ และไม่มีความเคารพยำเกรงผู้ใหญ่ ดูเหมือนเด็กสะเทินน้ำสะเทินบกยังไงก็ไม่รู้ แข็งกระด้าง ไม่น่ารัก สินทองว่า แม่เขาอบรมอย่างนั้นนี่คะ หญิงสาวกล่าว ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นลูกคุณเด่น สินทองพูดอย่างสงสัย ก็ลูกพี่เดือนไงคะ ถูกละ เหมือนแม่ตอนสาวๆไม่มีผิด แต่ทำไมไม่มีเลือดพ่อติดบ้างล่ะครับ พี่ต้องถามพี่เดือนสิคะ หญิงสาวตอบ ผมไม่ถามหรอก ผมจะถามคุณนะว่า ทำไมคุณเดือนเขาว่าอะไรคุณหรือ ถึงเกิดมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น สินทองเริ่มเรื่องเดิมขึ้นใหม่ เอ๊ะ คุณสินคะ หญิงสาวตกใจอึกอัก ที่เขาถามถูกที่หมาย ตกใจทำไมคุณเต็มดวง ผมพูดถูกจุดหรือ เขาหัวเราะชอบใจ เอ่อ อืม เขาว่าอะไรคุณเต็มดวงครับ เขาว่าอะไรบ้าง บอกผมเถิด ชายหนุ่มคาดคั้น เขาบอกคุณสินเป็นสมบัติส่วนตัวของเขา ห้ามเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาด เต็มดวงสารภาพ มีหน้าเล่า คุณก็เลยเลิกเกี่ยวข้องกับผมทันทีเลย สินทองรู้เรื่อง คุณสินจะให้ดิฉันทำยังไงคะ คุณสินรักเขามาตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว พอสามีตายก็กลับมาหาใหม่ เพราะยังลืมไม่ลง หญิงสาวกล่าวเนิบๆ ใครบอกเธอ ก็พี่เดือนนะสิคะ จะมีใคร ก็ลืมไม่จริง เธอถามงอนๆ มีเหตุผลอะไร ก็ที่คุณเพิ่งจะมาติดต่อใหม่นะสิคะ เธอว่า จะเป็นผมมาติดคนอื่นไม่ได้เหรอ ประหลาดไปค่ะ เพราะเพิ่งจะนี้มาติดตอนนี้ พี่เดือนเธอถึงเข้าใจอย่างนั้น แล้วก็ทำให้เห็นจริงไปด้วย เต็มดวงตอบ เต็มดวง คะ เธอเห็นพี่เป็นคนยังไง ถามทำไมคะ เต็มไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนี่คะ ตอบมาก่อนเถิด แล้วเราจะรู้กันว่าเราจะแยกกัน หรือว่าจะอยู่รวมกันได้ ชายหนุ่มว่า พี่สินพูดแปลกนี่คะ อืม พูดธรรมดาที่สุด เต็มดวง พี่พูดธรรมดาที่สุด คุณสินเป็นยังไงก็อย่างนั้น ตลอดอายุของเต็มที่รู้จักกันมา ไม่เห็นแปลกเลยหรือ ไม่ค่ะ อย่างไรก็เป็นคนสินคนเก่าเสมอ ถึงพี่จะมีแต่ตัวล่ะ เต็มก็เป็นคนไม่มีอะไร ความรู้ เงิน ไม่มีทั้งนั้น แล้วจะหวังอะไรให้วิเศษคะ เต็มไม่ตีราคาตนเองเลิศลอยหรอกค่ะ คุณสินขา หญิงสาวกล่าวงอนๆ เปียดื้อ แน่เหรอ เงินไม่สำคัญ สินทองเรียกชื่อเก่า แน่ค่ะ รู้ไหม ที่พี่มาอยู่วังกุหลาบเนี่ย พี่มาอาศัยเขาอยู่น่ะ เธอรู้ไหม เปียดื้อจ๋า สงสัยค่ะ เธอตอบก้มๆหน้า สงสัยเหรอ ทำไมล่ะ ทำไมถึงรู้ ก็คุณอรชากับคุณกฤบ เธอยังอยู่บ้านวังกุหลาบนี่คะ เต็มน่ะ เห็นเธอเดินหลบแวบเข้าหลังบ้านไปทั้งคู่ พี่ยังยากจนเหมือนเดิม เต็มดวง พี่มีแต่ตัวกับเงินพอจะตั้งร้านค้าขายเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เธอพอจะรับรักพี่ได้ไหม สินทองถามตรงๆ เอ๊ะ ก็ ก็พี่เดือนล่ะคะ หญิงสาวถามอย่างเป็นห่วง คุณเดือนไม่เกี่ยวหรอก นอกประเด็นไปนานแล้ว ก็ ทำไมคุณสินเพิ่งมาพูดกับน้องคะ เธอซัก เอาเถอะ แล้วพี่จะอธิบายให้ฟังวันหลังนี่แน่ ขอให้พี่ชื่นใจเถอะ ชายหนุ่มกระเถิบเข้านั่งใกล้ อุ๊ย อะไรก็ไม่ทราบ เดี๋ยวใครเห็นเข้าหรอกค่ะ โธ่ พุ่มไม้นี่ออกทึบ ไม่มีใครเห็นหรอก น้องจ๋า จบบทที่ห้าสิบหก